ในห้องพิจารณาคดีเก่าแก่แห่งหนึ่งแสงไฟนีออนสีเหลืองหม่นสาดลงบนพื้นหินเย็นเฉียบเสียงกระซิบเบาๆของผู้คนที่นั่งรอฟังการพิจารณาดังก้องสะท้อนกับกำแพงสูงทุกคนดูเคร่งเครียดบรรยากาศเต็มไปด้วยความกดดัน ผู้พิพากษาชายวัยกลางคนนั่งอยู่บนบัลลังก์สูงเขามีสีหน้าขึงขังมองลงมาที่ผู้เข้าร่วมอย่างเย็นชาข้างล่างมีทนายความหลายคนกำลังจัดเรียงเอกสารขณะที่เจ้าหน้าที่ศาลยืนเรียงรายตามประตูทุกอย่างดูเงียบสงบ จนกระทั่ง โฮ่งโฮ่งโฮ่ง เสียงหมาเห่าดังสนั่นทำเอาทุกคนสะดุ้งโหยงหัวใจเต้นแรงทันทีสายตาทุกคู่หันไปยังสุนัขสีดำตัวใหญ่ที่ถูกเจ้าหน้าที่นำเข้ามาเพื่อรักษาความปลอดภัยมันกำลังเห่าไม่หยุดดวงตาแดงก่ำ จ้องไปยังมุมหนึ่งของห้องพิจารณาอย่างเอาเป็นเอาตาย ทนายหนุ่มคนหนึ่งรีบกระซิบกับเจ้าหน้าที่ จับมันเถอะมันบ้าหรือเปล่าถึงเห่าไม่หยุดแบบนี้ เจ้าหน้าที่ดึงสายจูงสุดแรงแต่หมากลับดึงกลับร่างของมันตึงเครียดขนลุกชันดวงตาไม่ละไปจากมุมนั้นเลยราวกับว่ามีใครบางคนกำลังยืนอยู่ในเงามืด ผู้พิพากษาขมวดคิ้วเคาะค้อนดังปัง เกิดอะไรขึ้นกันแน่นี่คือศาลนะทำไมหมาถึงเห่าไม่หยุด บรรยากาศในห้องเริ่มเปลี่ยนไปจากที่เคยเงียบสงบกลับกลายเป็นความตึงเครียดผู้คนหันมองซ้ายขวาหัวใจเต้นแรงเหมือนถูกบีบด้วยมือที่มองไม่เห็น แล้วทุกสายตาก็หันไปยังเด็กหญิงตัวเล็กที่นั่งอยู่บนเก้าอี้พยานเธอสวมชุดนักเรียนเก่าๆ ตัวเล็กบอบบางมือกอดเข่าแน่นเหมือนกลัวบางสิ่งดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยน้ำตา ผู้พิพากษาเอ่ยถามเสียงเข้ม หนูเป็นอะไรไปทำไมถึงสั่นอย่างนั้น เด็กหญิงค่อยๆเงยหน้าขึ้นช้าๆดวงตาที่เอ่อด้วยน้ำตามองไปยังมุมเดียวกับที่สุนัขกำลังเห่าเสียงหอบหายใจของเธอดังจนได้ยินไปทั่วห้อง เธอสั่นสะท้านน้ำตาไหลพรากก่อนจะค่อยๆยกมือขึ้น นิ้วเล็กๆของเธอชี้ไปยังมุมมืดนั้น ทั้งห้องเงียบกริบไม่มีใครกล้าขยับได้ยินเพียงเสียงหัวใจของทุกคนที่เต้นดังอยู่ในอก เด็กหญิงพูดออกมาเสียงเบาแต่แฝงด้วยความหวาดกลัวสุดขีด เขายืนอยู่ตรงนั้น ผู้พิพากษาเบิกตากว้างหันไปมองตามปลายนิ้วของเธอแต่สิ่งที่เห็นคือความว่างเปล่า ไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้นเลย ทว่าสุนัขยังคงเห่ากัดฟันคำรามใส่มุมนั้นอย่างดุร้ายน้ำลายไหลยืดเต็มพื้น บรรยากาศทั้งห้องหนักอึ้งจนเหมือนอากาศหายไปทุกคนมองหน้ากันด้วยความสงสัยและหวาดผวา ผู้ของเรื่องถูกทิ้งไว้ด้วยคำถามที่ก้องสะท้อนอยู่ในหัวทุกคน ใครกันที่เด็กหญิงเห็นทั้งที่ตรงนั้นไม่มีใครเลยสักคน เสียงสะท้อนของเด็กหญิงที่ชี้ไปยังมุมมืดยังคงค้างคาอยู่ในห้องพิจารณาแต่ก่อนที่ใครจะได้ตั้งคำถามผู้บรรยายก็พาผู้ฟังย้อนเวลากลับไปสิบปีก่อน สิบปีก่อนนั้นเกิดเหตุฆาตกรรมสยองขวัญขึ้นในบ้าน หลังหนึ่งที่ชานเมืองบ้านไม้สองชั้นเก่าๆที่เต็มไปด้วยกลิ่นอับและความทรงจำ ที่ไม่อยากให้ใครพูดถึงเจ้าของบ้านเป็นชายวัยกลางคนชื่อประเสริฐชายซื่อสัตย์ที่ทำงานหาเช้ากินค่ำแต่กลับพบจุดจบอย่างน่าสยดสยอง คืนวันเกิดเหตุเพื่อนบ้านเล่าว่าได้ยินเสียงโวยวายเสียงข้าวของแตกกระจายและเสียงร้องโหยหวนคล้ายคนถูกทำร้ายแต่เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงทุกอย่างเงียบสงัดร่างของประเสริฐถูกพบในห้องโถงเลือดนองพื้นใบหน้าเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำและบาดแผลลึกที่คอเหมือนถูกกรีดด้วยของมีคม บนกำแพงมีคราบเลือดเป็นรอยมือยาวเหมือนคนที่พยายามดิ้นรนสุดชีวิตเพื่อหาทางรอดแต่ไม่สำเร็จ ในบ้านวันนั้นมีคนอยู่หลายคนแต่พยานหลักเพียงคนเดียวที่รอดออกมาคือเด็กหญิงตัวเล็กลูกสาววัยไม่ถึงสิบขวบของเหยื่อเธอเล่าว่ามีเงาดำบุกเข้ามาในบ้านแต่เพราะความกลัวและวัยที่ยังเล็กทำให้การของเธอจึงถูกมองว่าเป็นเพียงจินตนาการ คดีนี้ถูกสังคมจับตามองเพราะเป็นคดีสะเทือนขวัญแต่ไม่นานก็มีผู้ต้องสงสัยถูกนำตัวมาดำเนินคดีอย่างรวดเร็วหลักฐานที่ได้มาไม่ชัดเจนมีเพียงรอยรองเท้าที่คล้ายกับของผู้ต้องหาและคำให้การที่เต็มไปด้วยข้อโต้แย้ง การไต่สวนในศาลเมื่อสิบปีก่อนเต็มไปด้วยความเร่งรีบหลักฐานหลายอย่างที่น่าจะตรวจสอบกลับถูกมองข้ามไปเอกสารบางชิ้นหายไปจากแฟ้มคดีโดยไม่มีคำอธิบายชัดเจนครอบครัวของผู้ตายคัดค้านการปิดคดีแต่เสียงของพวกเขาถูกกลบด้วยอำนาจ และแรงกดดันจากเบื้องบน สุดท้ายผู้พิพากษาในขณะนั้นตัดสินปิดคดีโดยอ้างว่าหลักฐานเพียงพอแล้วผู้ต้องหาถูกลงโทษแต่หลายคนยังเชื่อว่าแท้จริงแล้วคนร้ายตัวจริงยังคงลอยนวล และที่น่าหวาดกลัวยิ่งกว่านั้นคือหลังการปิดคดีไม่นานผู้คนที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้หลายคนก็เริ่มเจอเรื่องประหลาด เจ้าหน้าที่ตำรวจที่รับผิดชอบสำนวนหลักเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตกระทันหัน พนักงานศาลที่เคยจัดการแฟ้มคดีหายตัวไปโดยไม่มีร่องรอย ครอบครัวผู้ต้องสงสัยที่ถูกตัดสินว่ามีความผิดออกมาให้สัมภาษณ์ว่ามีแรงกดดันบางอย่างบังคับให้ยอมรับสารภาพ เรื่องราวทั้งหมดนี้ค่อยๆจางหายไปตามกาลเวลาแต่ความจริงกลับถูกฝังลึกอยู่ใต้เงามืด จนกระทั่งวันนี้ คดีที่ถูกปิดไปแล้วกลับถูกรื้อฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง เด็กหญิงที่รอดชีวิตในวันนั้นเติบโตขึ้นแม้จะเต็มไปด้วยบาดแผลทางใจแต่เธอถูกเรียกตัวกลับมาเพื่อเป็นพยานสำคัญ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมเธอถึงนั่งอยู่ในห้องพิจารณาคดีในวันนี้ ทำไมเธอถึงสั่นเทา ทำไมเธอถึงยังคงเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น เธอคือพยานเพียงคนเดียวที่รู้ว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นจริง เสียงผู้บรรยายหยุดลงชั่วครู่ก่อนจะทิ้งคำถามให้ผู้ฟังได้คิดตาม คดีฆาตกรรมเมื่อสิบปีก่อนมันถูกปิดไปเพราะความจริงถูกเปิดเผยแล้วจริงๆหรือ หรือแท้จริงแล้วความยุติธรรมถูกฝังกลบไปพร้อมกับร่างของเหยื่อ ความเงียบหลังจากที่เด็กหญิงชี้นิ้วไปยังมุมมืดยังคงปกคลุมห้องพิจารณาทุกสายตายังคงจับจ้องไปที่จุดเดียวกันแม้ไม่มีเงาคนอยู่ที่นั่นแต่ทุกคนกลับรู้สึกเหมือนบางสิ่ง กำลังยืนอยู่จริงๆสุนัขสีดำยังไม่หยุดคำรามฟันขาววาวของมันสะท้อนแสงไฟขนที่หลังตั้งชันหางจุกแนบลำตัวร่างของมันเกร็งจนเจ้าหน้าที่ที่จับสายจูงไว้แทบควบคุมไม่อยู่ ทันใดนั้นไฟฟ้าในห้องกระพริบวูบหนึ่ง เสียงฮือฮาดังขึ้นทันทีหลายคนเผลอหันซ้ายหันขวาเหมือนกำลังหาที่มาของสิ่งผิดปกติ ผู้พิพากษาเคาะค้อนดังปังปัง ทุกคนสงบที่นี่คือศาลไม่ใช่โรงละครสยองขวัญ น้ำเสียงของเขาพยายามกดข่มความกลัวแต่เหงื่อที่เริ่มซึมออกมาตามขมับกลับบอกความจริงอีกอย่าง เจ้าหน้าที่ศาลคนหนึ่งกระซิบกับเพื่อน รู้สึกไหม อากาศมันเย็นลงกว่าเดิม ใช่แล้วอุณหภูมิในห้องลดต่ำลงอย่างน่าประหลาดทั้งที่เครื่องปรับอากาศไม่ได้ทำงานแรงขนาดนั้นผู้คนบางส่วนเริ่มสั่นเพราะความหนาวที่แทรกเข้ามาโดยไม่ทราบสาเหตุ เสียงคลิกคลิกดังแผ่วเบาราวกับเล็บขูดกับกำแพงหินทุกคนหันไปมองแต่กลับไม่เห็นสิ่งใดนอกจากรอยมืดสลัวของเงาไฟ เด็กหญิงที่นั่งบนเก้าอี้พยานเริ่มกอดเขาแน่นน้ำตาเอ่อคลอเธอพึมพำเบาๆเหมือนกำลังคุยกับใครบางคนที่ไม่มีใครเห็น อย่าอย่าเข้ามาใกล้หนูเลย เสียงของเธอทำเอาคนทั้งห้องขนลุกบางคนถึงกับยกมือปิดปากกลั้นเสียงสะอื้นโดยไม่รู้ตัว ทนายความฝ่ายจำเลยพยายามลุกขึ้นยืนเพื่อคัดค้าน ศาลที่เคารพเรื่องพยานเด็กหญิงนี่มันไม่สมเหตุสมผลเลยเด็กคนนี้ชัดเจนว่า แต่ยังไม่ทันพูดจบเสียงตึงดังลั่นเอกสารแฟ้มคดีที่วางอยู่บนโต๊ะตรงหน้าทนายตกลงมาเองร่วงกระจายเต็มพื้น ทนายผงะถอยหลังหนึ่งก้าวใบหน้าเขาซีดเผือดมองไปรอบตัวแต่ไม่เห็นใครแตะต้องแฟ้มเหล่านั้นแม้แต่น้อย คนดูในศาลเริ่มกระซิบกันเสียงดังขึ้น นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันแน่ หรือว่าวิญญาณผู้ตายจะยังไม่ไปไหน ผู้พิพากษาสูดหายใจแรงพยายามเรียกสติ อย่าลืมที่นี่คือศาลไม่ใช่ที่สำหรับเล่าเรื่องผีสางนางไม้ แต่ทันทีที่เขาพูดจบไฟในห้องก็กระพริบแรงอีกครั้งก่อนจะกลับมาเป็นปกติทุกคนถึงกับสะดุ้งพร้อมกัน สุนัขเห่าอย่างบ้าคลั่งจนสายจูงแทบจะขาดมันกระโจนเข้าหามุมมืดนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหมือนเห็นศัตรูที่คนอื่นไม่สามารถมองเห็นได้ เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นรอบห้องราวกับมีใครหลายสิบคนพูดพร้อมกัน แต่เมื่อหันไปมองก็ไม่พบต้นเสียง กลิ่นเหม็นอับคล้ายซากสัตว์เน่าค่อยๆแผ่กระจายไปทั่วห้องพิจารณาหลายคนเอามือปิดจมูกบางคนถึงกับสำลักน้ำลายตนเอง เด็กหญิงร้องไห้หนักขึ้น เขาเขาอยู่ที่นี่จริงๆทุกคำพูดของเธอยิ่งทำให้บรรยากาศในห้องหนักอึ้งเหมือนมีหินกดทับอยู่บนอกของทุกคน ผู้พิพากษาเริ่มหน้าเปลี่ยนสีหน้าไม่มั่นคงเหมือนก่อนเขาเผลอเอามือเช็ดเหงื่อที่ไหลอาบแก้มดวงตาหวาดระแวงมองไปยังมุมที่เด็กหญิงชี้นิ้วเมื่อครู่ ราวกับเขาเองก็เริ่มเห็นบางสิ่งที่ไม่ควรเห็น เสียงหมาเห่าก้องยังไม่ยอมหยุดแม้เจ้าหน้าที่จะพยายามดึงสายจูงอย่างไรก็ไม่สามารถควบคุมมันได้บรรยากาศในห้องพิจารณาเต็มไปด้วยความวุ่นวายแต่ทุกสายตากลับหันไปยังเด็กหญิงตัวเล็กที่นั่งอยู่บนเก้าอี้พยาน ผู้พิพากษาเคาะค้อนเสียงดังปังปัง หนูพูดมาเถอะที่หนูเห็นเมื่อกี้มันคืออะไร เด็กหญิงหายใจถี่ดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยน้ำตาเธอก้มหน้าเงียบอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเงยหน้าช้าๆน้ำเสียงสั่นสะท้านเอื้อนเอ่ยออกมา หนูเห็นเขายืนอยู่ตรงนั้น ทั้งห้องพิจารณาเงียบกริบราวกับเสียงของเธอกลายเป็นระฆังที่หยุดทุกการเคลื่อนไหวผู้พิพากษาหันไปมองตามปลายนิ้วที่เด็กหญิงชี้แต่ก็ยังคงเห็นเพียงมุมมืดว่างเปล่าไม่มีใครสักคน ทนายความฝ่ายจำเลยลุกขึ้นด้วยท่าทางหงุดหงิด ศาลที่เคารพนี่มันเป็นแค่คำพูดของเด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะจะให้คำพูดนี้มาชี้ขาดคดีได้อย่างไร มันไม่มีน้ำหนักทางกฎหมายเลยด้วยซ้ำ แต่ทันทีที่เขาพูดจบเสียงหมาก็คำรามต่ำดวงตาจ้องเขม็งไปที่ทนายคนนั้น ร่างทนายถึงกับสะดุ้งถอย หลังเหมือนถูกคุกคามจากสิ่งที่มองไม่เห็น เด็กหญิงหันกลับไปยังผู้พิพากษาน้ำตาไหลพราก เขาเขายังไม่ไปไหนขั้นเขายืนมองหนูอยู่ตลอดเวลาหนูได้ยินเสียงเขาได้ยินเขาพูดเมื่อคืนเขาบอกว่าเขาไม่ยอม เสียงกระซิบดังขึ้นรอบห้องอีกครั้งคราวนี้ทุกคนได้ยินชัดเจนกว่าครั้งก่อนมันเป็นเสียงทุ้มต่ำปนเศร้าเหมือนคนที่เคยถูกทรมาน ไม่ยอม ทันใดนั้นไฟกระพริบวูบหนึ่งทุกคนหันขวับไปมองมุมมืดแต่ก็ยังว่างเปล่าเช่นเดิม ทนายความอีกคนรีบพูดขึ้นเพื่อทำลายบรรยากาศ เด็กคนนี้ถูกสอนให้พูดเพื่อสร้างความน่าสงสารเท่านั้นอย่าลืมว่าเรื่องนี้มันผ่านมาแล้วตั้งสิบปี ไม่เด็กหญิงตะโกนเสียงลั่นขัดจังหวะกลางศาล เธอสะอื้นสะอื้นดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธและความหวาดกลัว มันยังไม่จบเขายังอยู่ที่นี่เขายืนอยู่ข้างหลังพวกคุณทุกคน เสียงฮือฮาดังทั่วทั้งห้องหลายคนหันมองรอบตัวอย่างตื่นตระหนกบางคนยกมือไหว้สวดมนต์บางคนถึงกับกรีดร้องเบาๆเมื่อได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วจากความมืด ผู้พิพากษาพยายามรักษาสีหน้าให้มั่นคงแต่ริมฝีปากเขาสั่นอย่างห้ามไม่อยู่ หนูเห็นอะไรอีกพูดออกมาให้หมด เด็กหญิงหายใจแรงสะอื้นก่อนจะพูดต่อด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เขายืนอยู่ในห้องนี้มาตลอด ยืนอยู่หลังบัลลังก์ของท่านผู้พิพากษาเขามองท่านด้วยรอยยิ้ม และเขาบอกว่าเขาโกรธ คำพูดสุดท้ายทำเอาผู้พิพากษาหน้าถอดสีทันทีเขาเหลียวมองข้างหลังด้วยสัญชาตญาณแม้รู้ว่าไม่มีใครแต่หัวใจกลับเต้นแรงราวจะทะลุออกจากอก เสียงหมาหอนยาวก้องกังวานไปทั่วห้องราวกับยืนยันคำพูดของเด็กหญิงบรรยากาศหนักอึ้งจนหน้าขนลุก ผู้คนเริ่มกระซิบกันด้วยความตื่นกลัว จริงหรือเปล่า หรือว่าคนตายยังอยู่จริงๆผู้พิพากษาเคาะค้อนแรงขึ้นหวังจะควบคุมสถานการณ์แต่แทนที่เสียงเคาะจะหยุดความโกลาหลมันกลับทำให้ห้องสั่นสะเทือนเหมือนเสียงสะท้อนตอบกลับจากกำแพงสีด้าน เด็กหญิงปาดน้ำตาสูดหายใจแรงแล้วพูดช้าๆแต่ชัดเจนทุกคำเขาบอกว่าคดีนี้ยังไม่จบเขาจะไม่ยอมจนกว่าความจริงจะถูกเปิดเผย คำพูดของเด็กหญิงยังคงก้องสะท้อนอยู่ในห้องพิจารณา เขาบอกว่าคดีนี้ยังไม่จบ เสียงฮือฮาดังขึ้นทันทีหลายคนในห้องเริ่มกระซิบด้วยความตื่นกลัวบางคนยกมือไหว้บางคนกุมแขนเพื่อนแน่นราวกับหาที่พึ่งพิง ทันใดนั้น ปึ้ง ไฟฟ้าในห้องดับสนิทความมืดเข้าปกคลุมในชั่วพริบตาผู้คนร้องกรีดเสียงหลงเสียงเก้าอี้กระทบพื้นดังระงมบางคนลุกพรวดพลาดสะดุดล้มบรรยากาศโกลาหลอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นในศาลมาก่อน สุนัขเห่าหอนเสียงก้องจังหวะหอนของมันลากยาวเหมือนโหยหวนผสมกับเสียงกรีดร้องของผู้คนกลายเป็นความวุ่นวายชวนขนหัวลุก ไม่กี่วินาทีต่อมาไฟฟ้าก็กระพริบติดขึ้นมาอีกครั้งแต่คราวนี้แสงที่ได้กลับไม่ปกติ ไฟนีออนส่องแสงสีแดงหม่นคล้ายเลือดที่ฉาบไปทั่วห้อง เสียงกระซิบแผ่วดังรอบทิศ ทำไมทำไมต้องโกหก คืนความจริงให้มา ทนายความฝ่ายจำเลยหน้าเสียเอกสารบนโต๊ะของเขากระจายว่อนเองโดยไม่มีใครแตะต้องกระดาษปลิวไปทั่วห้องเหมือนมีลมแรงพัดทั้งที่หน้าต่างปิดสนิท ผู้พิพากษาพยายามยืนทรงตัวบนบัลลังก์มือเขย่าค้อนเพื่อเรียกสติคนในศาล ทุกคนสงบเดี๋ยวนี้นี่คือศาลไม่ใช่ที่ แต่คำพูดยังไม่ทันจบเขาก็ต้องชะงักเมื่อแฟ้มคดีเก่าๆเล่มหนึ่งร่วงลงมาจากชั้นสูงด้านหลังบัลลังก์โดยไม่มีใครแตะต้อง แฟ้มเล่มนั้นตกลงมาตรงหน้าโต๊ะผู้พิพากษาเสียงกระแทกดังสะท้อนไปทั่วห้อง บนปกแฟ้มมีตัวหนังสือเก่าจางๆเขียนไว้ว่าคดีฆาตกรรมบ้านประเสริฐสิบปีก่อน ทั้งห้องเงียบสนิททุกสายตามองไปที่แฟ้มเล่มนั้นราวกับมันมีชีวิต ผู้พิพากษาหน้าซีดมือสั่นไม่กล้าแตะต้องแต่ก็เหมือนมีแรงบางอย่างบังคับให้เขาค่อยๆเอื้อมมือไปเปิด เมื่อเปิดออกหน้าแรกคือภาพถ่ายศพของประเสริฐที่เต็มไปด้วยเลือดดวงตาที่เบิกกว้างยังคงมองตรงออกมาเหมือนกำลังจ้องผู้พิพากษาอยู่ เสียงผู้หญิงคนหนึ่งในหมู่คนดูร้องกรีดลั่น โอ้ยอยใครแตะไหล่ฉัน เธอหันขวับไปแต่กลับไม่พบใครอยู่ข้างหลังใบหน้าซีดเผือดจนแทบเป็นลม เด็กหญิงพยานร้องไห้หนักขึ้นเธอกอดตัวเองแน่นพูดซ้ำๆเขากลับมาแล้ว เขากลับมาแล้ว เจ้าหน้าที่ศาลวิ่งไปที่ประตูหวังจะเปิดออกแต่ไม่ว่าจะดึงหรือผลักประตูไม้บานใหญ่กลับไม่ขยับเลยแม้แต่น้อยเหมือนถูกปิดตายจากด้านนอก เสียงตะโกนดังขึ้นจากหลายทิศ ปล่อยเราออกไป ใครก็ได้ช่วยที แต่ไม่มีใครได้ยินนอกจากคนในห้องนั้น จู่ๆอากาศเย็นเยือกลงอย่างผิดปกติไอเย็นเกาะตามกระจกจนเกิดฝ้าขาวลมหายใจของผู้คนกลายเป็นไอสีขาวในทันที ตึงตึงตึง เสียงฝีเท้าหนักดังขึ้นจากมุมมืดที่สุนัขยังคงเห่าใส่ทุกก้าวที่ดังขึ้นเหมือนกดทับหัวใจของคนทั้งห้องไม่มีใครเห็นร่างแต่ทุกคนรู้ว่ามีบางสิ่ง กำลังเดินเข้ามาใกล้ ผู้พิพากษาหน้าซีดเผือดเขาถอยหลังจนเกือบหลุดจากเก้าอี้บัลลังก์ตะโกนออกมาเสียงสั่น พอแล้วใครก็ได้หยุดเรื่องบ้าๆนี้ที แต่ไม่มีใครหยุดได้ เด็กหญิงยกมือปาดน้ำตาชี้นิ้วสั่นไปที่ผู้พิพากษาอีกครั้ง เขาเขามองท่านอยู่เขาไม่พอใจที่ท่านปิดคดี ทันใดนั้นไฟดับสนิทอีกครั้งทิ้งไว้เพียงความมืดและเสียงกรีดร้องโกลาหลทั่วศาล ความมืดเข้าปกคลุมห้องพิจารณาเสียงกรีดร้องดังระงมจนหูอื้อบางคนวิ่งชนกันล้มระเนระนาดเสียงเก้าอี้ล้มกระแทกพื้นดังก้องราวกับพายุถล่มแต่ท่ามกลางความโกลาหลนั้น มีเพียงเสียงเห่าหอนของสุนัขที่ดังต่อเนื่องไม่หยุด ไฟฟ้ากระพริบติดอีกครั้งแสงนีออนสว่างสลัวเผยให้เห็นใบหน้าซีดเผือดของผู้คนดวงตาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัวทุกคนมองไปยังเก้าอี้พยาน เด็กหญิงนั่งกอดเข่าร่างเล็กสั่นเทาน้ำตาไหลอาบแก้มแต่ดวงตากลับเต็มไปด้วยแววบางอย่าง ไม่ใช่แค่ความกลัวแต่เป็นการรับรู้ เธอลุกขึ้นยืนช้าๆเท้าสั่นคล้ายแทบไม่มีกำลังแต่สายตากลับมั่นคงเธอเงยหน้ามองบัลลังก์สูงดวงตานั้นจ้องตรงไปที่ผู้พิพากษา ห้องทั้งห้องเหมือนหยุดนิ่งในเสี้ยววินาทีต่อมา เด็กหญิงยกมือขึ้นและชี้นิ้วเดียวไปยังผู้พิพากษา เขาเขาโกรธคุณเสียงของเธอสั่นเครือแต่ดังชัดเจนทั่วทั้งศาล เขาไม่ยอมให้คุณปิดคดี เสียงกระซิบก้องรอบห้องทันที โกหกโกหก ความจริง ความจริง ผู้พิพากษาหน้าเสียใบหน้าเริ่มเปลี่ยนจากขึงขังเป็นซีดเผือดเหมือนคนไร้เลือดเขาพยายามฝืนยิ้มอย่างมั่นคงแต่ริมฝีปากกลับสั่นระริก หนูพูดเรื่องบ้าอะไรฉันทำทุกอย่างตามกฎหมาย เด็กหญิงส่ายหน้าน้ำตาไหลรินแต่สายตายังคงไม่ละจากเขา ไม่จริงค่ะหนูจำได้คืนนั้นมีคนยืนอยู่ข้างพ่อ พ่อพยายามร้องขอความช่วยเหลือแต่เสียงนั้นถูกกลบถูกบังคับให้เงียบ ทันใดนั้นสุนัขกระโจนใส่บัลลังก์สูงร่างของมันเห่าใส่ ผู้พิพากษาอย่างบ้าคลั่งกรงเล็บข่วนไม้จนเป็นรอยยาวเสียงดังครืดๆเหมือนจะฉีกบัลลังก์ออก แสงไฟกระพริบอีกครั้งเงาดำขนาดใหญ่เริ่มก่อตัวขึ้นด้านหลังผู้พิพากษามันไม่ใช่แค่เงาธรรมดาแต่เป็นร่างสูงใหญ่ที่บิดเบี้ยวใบหน้ามืดทึบแต่ดวงตาสองข้างกลับเรืองแสงสีแดงเหมือนถ่านไฟ คนดูในศาลหลายคนกรีดร้องบางคนล้มลงสลบบางคนวิ่งชนประตูที่ยังคงปิดตาย ผู้พิพากษาสั่นเทาหันไปข้างหลังแต่ไม่เห็นอะไรทว่าความรู้สึกหนาวเย็นและแรงกดดันมหาศาลทำให้เขาแทบหายใจไม่ออก เด็กหญิงยังคงชี้นิ้วเดียวน้ำเสียงแน่นขึ้น เขายืนอยู่ข้างหลังคุณเขามองคุณด้วยความเกลียดชังเขาถามว่า ทำไมคุณถึงทรยศเขา เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้กลายเป็นเสียงโหยหวนร่วมกันราวกับมีหลายสิบวิญญาณพูดประโยคเดียวกัน ทำไมทำไม ผู้พิพากษาเอามือกุมหัวใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความทุกข์ทรมาน หยุดพอได้แล้วฉันฉันไม่ได้ทำอะไรผิด แต่เด็กหญิงก้าวออกจากเก้าอี้พยานทีละก้าวดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาเธอยังคงชี้นิ้วไม่ลด ท่านโกหกพ่อหนูตายเพราะความจริงถูกฝังและท่านคือคนที่ฝังมันลงไปกับมือ เสียงฟ้าร้องสนั่นแม้ไม่มีพายุภายนอกบรรยากาศในห้องศาลเหมือนกำลังถูกฉีกออกเป็นเสียงเสียงเอกสารปลิวว่อนเสียงโต๊ะเก้าอี้ล้มระเนระนาด ทุกคนในห้องแน่ใจแล้วว่านี่ไม่ใช่เพียงคำพูดของเด็กแต่คือการเปิดโปงบางสิ่งที่ถูกปกปิดมาอย่างยาวนาน เงาดำด้านหลังผู้พิพากษาโน้มตัวเข้ามาใกล้จนเหมือนจะกลืนกินร่างของเขา ผู้พิพากษาตะโกนออกมาเสียงแตกพร่า ไม่ฉันไม่ผิดฉันแค่ทำตามคำสั่ง แต่ไม่มีใครเชื่อเขาอีกแล้ว เพราะเด็กหญิงตัวเล็กเพียงคนเดียวได้ชี้ชัดแล้วว่าผู้พิพากษาไม่ใช่ผู้รักษากฎหมาย แต่คือผู้สมรู้ร่วมคิดในการปิดบังความจริง เสียงกรีดร้องดังระงมทั่วห้องพิจารณาความวุ่นวายที่เริ่มขึ้นเมื่อครู่ได้ปะทุจนกลายเป็นความโกลาหลเต็มรูปแบบ เอกสารจากโต๊ะผู้พิพากษาถูกแรงลมลึกลับพัดปลิวว่อนราวกับพายุกองแฟ้มคดีถูกฉีกขาดกระจายเกลื่อนพื้นบังหน้าเปื้อนคราบเลือดสดๆทั้งที่ไม่ควรมี กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงโชยมาเหมือนซากศพที่ถูกฝังดินมานานหลายปีเพียงแค่สูดดมเข้าไปก็ทำให้หลายคนอาเจียนจนทรุดลงกับพื้น ตึงตึงตึง เสียงฝีเท้าหนักๆเดินวนรอบห้องทุกก้าวเหมือนกระแทกลงบนหัวใจของผู้คนเสียงนั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆแม้ไม่มีใครเห็นร่างชัดเจนแต่ทุกสายตาก็รู้สึกถึงเงาดำขนาดมหึมาที่เคลื่อนตัวอยู่กลางห้อง สุนัขสีดำยังคงเห่าและหอนอย่างบ้าคลั่งน้ำลายฟูมปากดวงตาจ้องเขม็งราวกับพร้อมกระโจนเข้าใส่บางสิ่งที่มองไม่เห็น เด็กหญิงยังคงยืนอยู่กลางห้องน้ำตาอาบแก้มนิ้วเล็กๆยังคงชี้ไปที่ผู้พิพากษาเสียงของเธอสั่นแต่เด็ดขาด เขาอยู่ตรงนี้เขาไม่ไปไหนเขามาเอาความจริงคืน ทันใดนั้นไฟดับอีกครั้งทิ้งทุกคนไว้ในความมืดสนิทเสียงกรีดร้องดังระงมพร้อมกัน แล้วในเงามืดนั้นเสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้น ฮึฮะฮะ เสียงหัวเราะเย็นเยียบชวนขนลุกเหมือนมาจากโลกอื่นมันก้องสะท้อนรอบห้องไม่มีทิศทางแน่ชัด ทนายความคนหนึ่งทรุดลงกับพื้นร้องตะโกน ไม่เอาแล้วพอทีฉันไม่เกี่ยวอะไรทั้งนั้น ทันใดนั้นเก้าอี้ด้านหลังเขากลับเคลื่อนเลื่อนเองกระแทกใส่ร่างเขาจนล้มฟาดพื้นผู้คนรอบข้างกรีดร้องลั่นบางคนพยายามหนีแต่ประตูและหน้าต่างยังคงปิดตาย ผู้พิพากษานั่งตัวแข็งบนบัลลังก์ดวงตาเบิกกว้างมองเห็นเงาดำที่ค่อยๆชัดเจนขึ้น ร่างนั้นสูงใหญ่ไหล่กว้างแต่ใบหน้ายังคงพร่ามัวมีเพียงดวงตาสีแดงฉานสองดวงที่ส่องสว่างราวถ่านไฟ เงาดำยกแขนขึ้นช้าๆเหมือนจะเอื้อมไปคว้าร่างผู้พิพากษาทุกคนในห้องเห็นพร้อมกันแม้แต่คนที่พยายามปฏิเสธว่ามันไม่จริงก็ไม่อาจปฏิเสธได้อีกต่อไป เด็กหญิงกรีดร้องทั้งน้ำตา เขามาแล้วเขายืนข้างหลังท่านแล้ว เสียงกรีดร้องจากผู้คนดังขึ้นระงมบางคนทรุดลงสวดมนต์บางคนคลุ้มคลั่งพยายามปีนกำแพงเพื่อหนี เงาดำโน้มตัวเข้ามาใกล้ผู้พิพากษามากขึ้นเรื่อยๆร่างสูงใหญ่บดบังแสงไฟจนเกือบมืดสนิท ผู้พิพากษาหน้าเผือดกรีดร้องเสียงหลง อย่าอย่าเข้ามาฉันฉันไม่ผิดฉันทำไปเพราะถูกบังคับฉันไม่อยากตาย แต่ไม่มีใครเชื่ออีกแล้วทุกคนในห้องได้เห็นด้วยตาตัวเองว่านี่ไม่ใช่เพียงเรื่องเล่าของเด็กหญิงหากแต่เป็นวิญญาณผู้ตายที่กลับมาทวงความยุติธรรม สุนัขหอนยาวเสียงโหยหวนดังสะท้อนไปทั่วห้องเหมือนเป็นสัญญาณของการพิพากษาที่แท้จริง เอกสารทุกแผ่นปลิวขึ้นไปบนอากาศพร้อมกันร่วงหล่นลงมาเหมือนฝนเลือดครอบคลุมทั้งห้องพิจารณา ในความโกลาหลนี้มีเพียงเด็กหญิงที่ยังคงยืนอยู่มั่นคงเธอเอ่ยเสียงสั่นสะท้านแต่หนักแน่นเกินไหว พ่อบอกว่าถึงเวลาที่ความจริงจะต้องถูกเปิดเผยแล้ว เสียงกรีดร้องยังคงดังก้องความโกลาหลในห้องพิจารณาแทบถึงจุดแตกหักเอกสารปลิวว่อนราวกับพายุหมุนเก้าอี้หลายตัวถูกผลักล้มเองโดยไร้คนแตะต้องกลิ่นเหม็นคาวเลือดลอยอบอวล ผู้พิพากษานั่งแข็งอยู่บนบัลลังก์ร่างสั่นเทาเหมือนคนไข้ไข้หนักเขาพยายามหลบสายตาจากเงาดำที่ยืนค้ำหัวอยู่แต่ยิ่งเบือนหนีเงานั้นกลับยิ่งเข้ามาใกล้ เสียงเด็กหญิงดังขึ้นแหลมใสแต่ชัดเจนเกินกว่าจะเป็นเพียงคำพูดของเด็ก เขาบอกว่าคุณคือคนที่เลือกปิดคดีนี้เขาเรียกหาความยุติธรรมแต่คุณกลับรับเงินเพื่อปิดปาก คำพูดนั้นทำให้ทั้งห้องเงียบลงชั่วขณะทุกสายตาหันไปยังผู้พิพากษาเขาหน้าเสียดวงตาเบิกกว้างใบหน้าซีดขาวราวกระดาษ ทนายความคนหนึ่งโพล่งขึ้น ศาลที่เคารพนี่มันหมายความว่าอะไร ท่านถูกกล่าวหาว่ารับสินบนใช่หรือไม่ ผู้พิพากษาโวยวาย ไม่จริง ไม่มีหลักฐาน อย่ามากล่าวหาฉันด้วยคำพูดเพ้อเจ้อของเด็ก แต่เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้หนักแน่นกว่าเดิม โกหก โกหก เปิดเผยความจริง แฟ้มคดีที่ตกอยู่บนโต๊ะผู้พิพากษาเปิดเองที และหน้าเผยให้เห็นเอกสารที่ถูกปกปิดในนั้นมีบันทึกการโอนเงินจำนวนมหาศาลเข้าบัญชีชื่อภรรยาของผู้พิพากษาพร้อมกับหมายเหตุสั้นๆว่า เพื่อปิดคดีห้ามสอบสวนต่อ ผู้คนในศาลแตกตื่นเสียงฮือฮาดังทั่วห้องหลายคนยกมือถือขึ้นถ่ายทันทีแม้สถานการณ์เหนือธรรมชาติยังไม่จางหายแต่พวกเขารู้ว่ากำลังได้เห็นหลักฐานจริง ผู้พิพากษาหน้าซีดเผือดเหงื่อไหลท่วมเขาสั่นจนค้อนหล่นจากมือเสียงดังกังก้องไปทั่วห้อง เด็กหญิงตะโกนทั้งน้ำตา พ่อของหนูตายเพราะคุณ คุณเลือกที่จะฝังความจริงไปกับเขา ทันใดนั้นเงาดำโน้มลงมากระชากร่างผู้พิพากษาเหมือนจะลากลงสู่ความมืดเขากรีดร้องสุดเสียง ไม่หยุด ฉันยอมแล้ว ฉันจะพูดความจริง ไฟฟ้าในห้องกระพริบแรงจนตาพร่าเสียงทุกอย่างหยุดนิ่งไปชั่วขณะราวกับเวลาแข็งตัว ผู้พิพากษาทรุดลงจากบัลลังก์คุกเข่ากับพื้นเขาร้องไห้โฮออกมาเหมือนเด็กสูญสิ้นศักดิ์ศรี ใช่ฉันรับเงิน ฉันถูกกดดันจากผู้มีอำนาจฉัน ฉันเป็นคนสั่งปิดคดีเอง เสียงฮือฮาดังระเบิดออกมาทุกคนในศาลช็อกกับคำสารภาพ เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เฝ้าเวรวิ่งกรูเข้ามาทันทีควบคุมตัวผู้พิพากษาอย่างเด็ดขาด เขาถูกใส่กุญแจมือท่ามกลางสายตาตื่นตระหนกของผู้คน เด็กหญิงทรุดตัวลงร้องไห้สะอื้นแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความกลัวหากเพราะความโล่งใจน้ำตาที่รินออกมาคือการปลดปล่อยจากฝันร้ายที่เธอแบกมาตลอดสิบปี เงาดำค่อยๆจางหายไปพร้อมกับเสียงหอนของสุนัขที่เงียบลงในที่สุดกลิ่นเหม็นเน่าหายไปอุณหภูมิกลับคืนสู่ปกติบรรยากาศกดดันคลายตัวลงราวกับไม่เคยเกิดเหตุการณ์สยองขวัญมาก่อน แต่ทุกคนรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นจริงและไม่มีใครจะลืมได้ เจ้าหน้าที่ตำรวจประกาศเสียงหนักแน่น ผู้พิพากษาถูกจับในข้อหาทุจริตและปิดบังคดีฆาตกรรมอย่างไม่ชอบด้วยกฎหมาย เสียงปรบมือดังขึ้นจากบางส่วนของผู้คนในศาลแม้จะยังเต็มไปด้วยความหวาดกลัวแต่พวกเขารู้ว่าความยุติธรรมที่ถูกฝังมานานกำลังจะกลับคืน เด็กหญิงเงยหน้าขึ้นมองไปยังที่ว่างตรงมุมห้องที่เคยชี้นิ้วเธอยิ้มทั้งน้ำตากระซิบเบาๆพ่อคะเขาได้รับความยุติธรรมแล้ว ความวุ่นวายในห้องพิจารณาเริ่มคลายลงทีละน้อยหลังจากที่ผู้พิพากษาถูกใส่กุญแจมือและนำตัวออกไปเสียงตะโกนโวยวายความโกลาหลและกลิ่นสยองที่เคยปกคลุมก็หายไปอย่างน่าประหลาดเหมือนทุกสิ่ง ถูกชำระล้างด้วยคำสารภาพ เด็กหญิงนั่งนิ่งบนเก้าอี้พยานน้ำตายังคงรินแต่ครั้งนี้ไม่ใช่น้ำตาแห่งความหวาดกลัวหากเป็นน้ำตาที่ปลดปล่อยเธอหอบหายใจแรงแต่ก็ยิ้มเล็กๆออกมาดวงตาที่เคยหม่นมองกลับมีประกายอ่อนโยนอีกครั้ง คนดูในศาลต่างหันมามองเธอด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปจากที่เคยสงสัยว่าเด็กหญิงนี้อาจเพ้อเจ้อหรือเห็นภาพหลอนกลับกลายเป็นความเคารพ และศรัทธาเพราะเธอคือกุญแจที่ปลดล็อกความจริงที่ถูกฝังมานานสิบปี เจ้าหน้าที่ศาลคนหนึ่งกระซิบเบาๆ เด็กตัวเล็กๆแต่กลับมีความกล้าหาญมากกว่าผู้ใหญ่หลายคนที่อยู่ในห้องนี้ ตำรวจนำผู้พิพากษาออกไปท่ามกลางแสงแฟลชจากมือถือ และกล้องสื่อที่ถูกเปิดขึ้นทันทีภาพของชายผู้เคยยิ่งใหญ่ ในชุดครุยศาลถูกลากออกไปในสภาพอับอายจะกลายเป็นหลักฐานตอกย้ำว่าไม่มีใครใหญ่เกินกว่าความจริง เด็กหญิงหันกลับไปมองมุมที่เธอเคยชี้นิ้วน้ำเสียงเธอแผ่วเบาแทบไม่ต่างจากเสียงกระซิบ พ่อคะ ตอนนี้พ่อไปได้แล้วนะ และเหมือนคำพูดนั้นได้รับการตอบสนอง สายลมอุ่นๆแผ่วผ่านใบหน้าเธอแสงไฟในห้องที่เคยสลัวกลับสว่างสดใสขึ้นอีกครั้งบรรยากาศอึดอัดหายไปเหลือเพียงความสงบอย่างที่ควรเป็น ผู้คนทยอยลุกขึ้นบางคนยังตัวสั่นแต่ทุกคนรู้ดีว่าพวกเขาได้เห็นสิ่งที่เหนือกว่ากฎหมายใดๆสิ่งที่เรียกว่าความจริงและความยุติธรรมจากฟ้า ทนายความคนหนึ่งพึมพำ สุดท้ายแล้วแม้เราจะพยายามปกปิดแค่ไหน ความจริงก็จะหาทางออกมาเสมอ เด็กหญิงเดินลงจากเก้าอี้พยานเจ้าหน้าที่รีบเข้ามาประคองแต่เธอส่ายหน้าเบาๆแล้วเดินออกไปด้วยตัวเองก้าวเล็กๆของเธอกลับมั่นคงและหนักแน่นกว่าครั้งไหนๆคนในศาลเปิดทางให้เธอเหมือนเคารพวีรชนเล็กๆที่ยืนหยัดต่อสู้แทนผู้เป็นพ่อ เมื่อเธอก้าวออกจากประตูศาลแสงแดดยามบ่ายส่องลงมาบนใบหน้าน้ำตาหยดสุดท้ายร่วงหล่น แต่รอยยิ้มที่เธอเผยออกมานั้นเต็มไปด้วยความอุ่นใจ